สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด็ดแนวทางมาเลสูตรงวดต่องวดแจกฟรีๆค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่สองหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สามและหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเราเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นศูนย์คูณห้าสิบเจ็ดเท่ากับศูนย์ค่ะ หกสิบเจ็ดคูณแปดสิบสองเท่ากับห้าสี่เก้าสี่ เก้าสิบแปดคูณสี่สิบแปดค่ะ เท่ากับ สี่เจ็ดศูนย์สี่ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นเจ็ด สี่ เก้า ห้า และศูนย์ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ เก้าบวกเจ็ด เท่ากับสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ และห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะแนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็นห้าสี่เก้าสี่ สี่เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดสี่เก้าห้า เจ็ดศูนย์หกสอง ศูนย์เก้าหกเก้า หกเจ็ดเก้าเก้า และสี่สองสี่เก้าค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสองรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือเจ็ดศูนย์หกสอง และหกเจ็ดเก้าเก้าค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เข้านะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกแนวทางเลขมาเลในงวดที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสองคูณหกสิบสอง ค่ะเท่ากับ สี่สี่หกสี่ หกสิบเจ็ดคูณเก้าสิบเก้า เท่ากับ หกหกสามสาม เก้าสิบแปดคูณเจ็ดสิบห้า เท่ากับ เจ็ดสามห้าศูนย์ ค่ะเลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น ห้า สี่ สาม หก เจ็ด และศูนย์ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นหกบวกสี่เท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ หกบวกหกเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะสามบวกหกเท่ากับเก้า และหกบวกหกเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็นสี่ สี่ หก สี่ หก หก สาม สาม เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สาม หก สาม หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง และเจ็ด สอง หก เก้าค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรือยังสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย